สบายดีตอนเช้าพี่น้อง คืนนี้สมเฮาตั้งแคมป์อยู่ที่ ดอนหาดข้ามเมืองปากอู แขวงหลวงพระบาง มอนที่สมเฮาตั้งแคมป์นี่ห่างจากตัวเมืองหลวงพระบางประมาณยี่สิบแปดลักเนาะ พากัน มานึ่งข้าว กำลังสิเอาบั้งไม้ไผ่นี่เฮ็ด ข้าวหลามลองเบิ่ง ว่าสิเป็นบ่ มาลองกัน
หม้อนึ่งเลย
อ๋ออันนี้นึ่งข้าวแล้วอันนี้เฮ็ด ข้าวหลามนะ ซ้ำนี่เจี้ยบ่มีละติ
ข้าวหลามเขาไม่เกี่ยว
เออนั่นแหละ
เขาสร้างเขาทำที่
บ่ใช่เอาแต่เฉพาะหั่นแหละลองเบิ่งซื่อ ต่อ
ยังเห็นอ่ะ
ข้าวหลาม
พอเรียว ลำลายตี ประมาณกลางช่องนั่นแหละ
พอได้กินอยู่พี่น้อง
ไม่นาน ไปคิวไปคิวได้หรอวะ เดี๋ยวนี้
กินมื้อเช้าได้นี่ อุ้ยตาย
เราพยายามแล้วปู่จ่อ
โอ้กายยามมาแล้ว เดี๋ยวสุมเฮาก็สิพากันนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วนี่แล้วก็ เฝ้าอันน่ะ มาข้าวหลามเฮา อีกจักหน่อยคันว่ามันก็สิไปควงตื้มพี่น้อง นี่คือ หลามป่าของสมเฮาเนาะ อยู่สองบ้างพี่น้อง
บางนี่มีปลาลาดตัวเดียว
มันบ่ได้เลยสิ
วันนี้แล้วแล้วสมเฮาก็สิเอามาใส่เตาไฟ เอาซีเอามาใส่เตาไฟแบบซีนี่ประมาณสามสิบนาทีเนาะน่าจะสุกละ พอจะให้น้ำฟดหน่อยนึงมันออกทั้งปากบวดบวดเลยนึงแล้วก็ ถือว่าจบพิธีเนาะ หม้อเขาก็มีแต่เขาอยากได้บรรยากาศอย่างซี่นะ เดี๋ยวติดตามอีกจังหน่อยหนึ่งตอนมันสุกแล้วสิทอกให้เบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นอะไร นั่นก็คือพ่อครัวกำลังเฮ็ดปลาดิบ
เป๊ะ
และนี่ก็คือ ลามป่าของสมเฮาสองบ้าง
นี่เด้
นั่นก็คือข้าวหลาม
นี่เด้
นั่นก็คือ หม้อข้าวของสมเฮา
กำลังนึ่ง
บุสุกจักเถื่อตั้งแต่สี่โมง
แล้ว
และนี่ก็คือ
เยี่ยม
ฐานทัพ ของสมเฮาอยู่นี่เนาะ ลามปลาลามปลา
คุณน่ะ
เอาทอกใส่น้ำกันสองบ้างเลยสำหรับบุตรี
บ่ทิมหยังเขียมันก็แก่
โอ้เลี้ยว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 บ่ได้กิน้
โอ ย
แม่นเด้อ เอาบ่ไหมแหน่
เรียกว่าน้ำบ่มี
เอาบ่ไหมแหน่ห้อง
บ่ได้กินแล้ว
เออมีอยู่ใส่ปลานะ
บ่ไหมแหน่ห้อง
อันเท่านี้นี่
เออ
โอ้ยมันอยู่ในนี่ เอาเอาเอาไม้เอาไม้เอามาเคาะดู
ใส่เจนั่งมา
เด้เด้เด้ โอ้มันอยู่พื้นพี่
ปาดเห็นหน้าแสบขนาด ที่มัน
น้ำบดีสำนี่นะ โอ้
โอ้ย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 
ย แล้วเวลาบังหนึ่งอีกบังหนึ่งเนี่ย
นี่
ทอกใส่น้ำกันเนี่ย
เออ
ทอกปนเลย
เอาเลย
อีกบังหนึ่งนะพี่น้องโอ้อาหารก็ต้องเป็นตาแซ่บ
อืม อันนี้ได้ละตี
เราเราตึงเราตึง
เอา บ่วงก็ได้มีสีการไปใช่หรอ
โอ้เจทิม
ตัวเดียวนี้
อืมตัวเดียว มามา
อ้าว
จำไหมจำไหม
ก็ซี่แล้วแม่นบวงอ่ะ
สี่การเหรอแบบสักการหนึ่ง
ก้นนะมานี่เด้อ
เดี๋ยวก่อน
เออ
อาหารก็เรียบร้อยละเหลือแต่อันนี้มันนี่ ข้าวหลาม บ่นั้นแล้วไอ้มีมีแต่เหล่าเหล่ายันเทิงแล้วก็ซับๆแล้วจีออก มันหนาโพดมันบุบุติดได้
เราเป็นเรามันบ่เย็นนี่ติดบ่
มันหนามันยังหนาโพดแน่ ก็ติดอยู่เนาะติดยันหัวพี่
อ่ามือดีมือมือ
มามา
มือเปื้อนน่ะ
เดี๋ยวเช็ด โอเค
ในท่อแล้ว
ถอกแล้ว นี่นะพี่น้องเจียมันน่ะ แต่ว่ามันยังหนาอยู่ก็เลยว่าบ่บ่นั่นเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดอีกหน่อยหนึ่ง
หลังหน้าติ น้ำใสเป็น
นี่นะเจียมันงามงาม นี่นะเอา มา กินข้าว
พี่น้องพี่น้อง
อ้าว นี่เป็นอันนี้ เอา เอาบวงสรุปเห็นที่ซ้ำนั่นน่ะ
เดี๋ยวสี่การพอดี
อ๋อคือว่าเอาหัวเข่า ซีกันน่ะ
เนี่ยนี่นี่เกี่ยวเนี่ย
ก๊อก
เจ้านั่นดิบนะ
ในตุ้มอยู่ได้
หืมจำก๊อก
เอามือนี่คือเข้าติดใช่ป่ะ
นี่ห้องเพียบนี่
มีน้ำมันอ่ะ เอาเอา
ห้องเพียบครับ
ผงเข้มสะ
อืม
อืม อืม
มันกินบ่ได้นะ
อันนี้ก็ออกโอ้
ผิดกันไหน
ไอ้ขึ้นหนาแท้ เอาล่างสิเอา อืม อืม
โอ้มันนี้ เมนูล่ามเลยเนาะ
แล้วบุคักสวานนี่หมู่บ้านนี่เขาอยากเข้าเนี่ย
เอาเปลี่ยนไปก่อน
เห็นหน้าเห็นตาเลยแต่เช้า
อ๋อกินข้าวนี่แล้วคือฮอดเมีย
กินฮอดเนาะคืนนึงบ่ได้บ่ายเนาะ
ลงพิษ
<laughs>
เราจะทำเนี่ยเลยเราตัดตลอด
โอ้มัน
ลูกหาเมียเด้อ
อืมคือเขาเนี่ยเลือกกับห้องกินกับห้องไปให้ลูกให้เมีย
อันของเรือนที่
บ่แม่นของเรือ
เดี๋ยวถ่ายคลิปไป
พระล้านก็เอาไป
เขากินน้องนั่นเนี่ย
กินเถอะ กินอยู่ นั่นนี่กินอยู่
ข้าวหลามมันนั่นพุ่นเลย
อืมเอาลับ
น้ำมันก็ มันเค็มย้อนมือเขาแหละเอาเนียงดิ บีบบีบเนียงเนียง
โอ้ยแม่นแล้ว มือมือโบราณนี่เนาะ
<laughs> อืม
ถ้าแม่นบ่ลงคลิปอีก
เพราะกินใช้บั้งไม้ไผ่น่ะพี่น้องมันสิหอม ที่จริงบ่ถ้าเอาเกลือเป็นนัวใส่ก็ได้มันหอมออกจากไม้ไผ่นะ
ไม่น่าถ้าถ้าได้ตัวฮอกหรือตัวนุ่มอ่ะ เป็นขึ้น
อ๋อก็เมื่อป้าน่ะว่า
อืม
มานั่นนี่มันสิได้อะ
เขาปืนเขาป้าเปลี่ยนอาชีพ
สิเอาฮอกมากินก็บ่ได้มันสิบ่หมานปลานะ
ฉันฉันจะกินเลยแล้วไปเที่ยวผ้าหอม
เออเมื่อวานนี่แอน้อยก็บอกว่าสิให้ไปกินข้าวที่เฮือนเอื้อยเออ สรุปแล้วฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์แน่เนาะแล้วก็กดติดตามพร้อมที่สำคัญเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจซุมเฮา เพื่อสิได้ค่าข้าวนมเพราะค่าน้ำมันรถ ออกมาถ่ายคลิป ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ
ได้มาปั่น
เออ
มืออยู่ ไปครบเลย
สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบคลิปเพียงนี้แหละกินข้าวแล้วล่ะสมมติก็สิเก็บเครื่องเก็บของเด้เมียนเต้น แล้วก็ลงเรือ
ไปนอน ไปนอนบนไม้
ขับรถกลับ เนาะ ผู้มีลูกมีเมียก็เมียก็ท่ากินปูกินปลาที่คืนนี้พุ่นละเนาะ
ทางปลาก็ได้เต็มทาง
<laughs> เออ ปลากับพุ่นแหละทางกับพุ่นน้ำก้อนกับส่วนใหญ่ <laughs> เอาเด้อ บ๊ายบายเนาะ เอาจานมีต่อยคำใหญ่ๆลองดูโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเถอะ ซีมก่อน <laughs> ข้าวหลามเลยนะ เนี่ย
ที่มือตัวเอง
สีเขียวคืออย่างนี้เขียวเพราะมัน มันได้ความเขียวจาก บังไม้ไผ่เด้ เออสีเขียวมันซึมจากนอกเข้าไปในได้มันดูดได้
สายเขี้ยวหานพุทธภาเด้อ
เนี่ย อืม
นี่แหละ
เหนียวแท้เหนียวว่ะ น้ำลายแทงว่ะ เป็นน้ำเขาขั้นบีบวะ
ขึ้นบ่
เคยเหมือนเนาะ เจ้ายังว่าใส่มันพอเด้อฉันก็ยุบอีกตัวที่สามก่อน
จัง
<laughs>